ท่านผู้ชมครับมาอยู่ที่โชว์รูมมหาจักร Development วันนี้นะครับ มีคลิปสั้นๆมาฝากกันแล้วก็น่าสนใจมาก เพราะว่า JBL นี่นะครับได้ออกผลิตภัณฑ์มาใหม่ล่าสุด ซึ่งก็จะมีตัว Receiver คู่กับลำโพงนะครับ Receiver เป็นซีรีส์ MA นะฮะแล้วก็ตัวลำโพงนั้นก็คือรุ่น Stage ซึ่งมีการอัปเกรดปรับรุ่นขึ้นมาเป็น Stage 2 นะครับก็มีทั้งรุ่นตั้งพื้นรุ่นวางหิ้งมีทั้งเป็นลำโพงหน้าลำโพง center surround แล้วก็ซับวูเฟอร์เนี่ยครบเลยนะฮะจัดเป็นเซตๆไว้นะครับลำโพง Stage 2 เนี่ยนะครับถูกจัดเข้าคู่กับตัว MA Series Receiver ใหม่ล่าสุดของ JBL นะครับสวยงามมากต้องบอกว่าสวยงามและเสียงดีด้วยนะครับสำหรับดูหนังฟังเพลงเนี่ยครบถ้วนกระบวนการเลยนะครับ ไปดูตัวจริงกันไหมครับ ตอนนี้ผมจะให้เห็นชัดๆก็คือตัว 710 นะฮะ MA 710 กับลำโพง Series Stage 2 แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ 7100 HP ซึ่งเป็นซีรีส์ที่สูงขึ้นไปพร้อมด้วยลำโพง Dolby Atmos ซึ่งจะเป็นลักษณะลำโพง Enable ยิงขึ้นข้างบนนะครับ โดยไม่ต้องเจาะฝ้าเพดาน โอเคครับท่านผู้ชมเรามาดูตัว JBL กันนะครับ อันนี้น่ารักมากนะครับ ก็คือตัว MA 710 นะครับหน้าปัดขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องต่อเนี่ยครบครันในเรื่องของ Receiver แล้วก็เป็นระบบ Dolby Atmos นะครับสวยมากนะครับ มีทั้งหน้าปัดขาวและหน้าปัดดำนะครับ ตามสไตล์ให้ท่านเลือกลำโพงก็มีทั้งขาวและดำนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าดีไซน์มาเพื่อให้เข้าเซตกันโดยตรงเลย อันนี้ก็คือซับวูเฟอร์นะฮะเปิดหน้ากากให้ดูสักนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนี่ครับ ตัวซับวูเฟอร์นะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นไปก็คือลำโพงตั้งพื้นซ้ายขวานี่ก็มีหลายรุ่นให้เลือกนะครับท่านผู้ชม ส่วนลำโพงที่เราเห็นอยู่ด้านบนนะครับก็คือเป็นลักษณะ enable ของ Dolby Atmos นะครับก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องไปเจาะฝ้าเพดานนะครับของ JBL นี่ก็สามารถตั้งไว้บนลำโพงหลักได้เลยนะครับแล้วก็ยิงเสียงขึ้นข้างบน ที่น่าสนใจก็คือลำโพงในเซตเนี่ยจะเป็นรูปแบบของ Horn Loading ด้วยก็คือปากจะเป็นปาก horn นะครับแล้วก็ตัว tweeter นี่ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นโดมโลหะ ซึ่งอยู่ด้านในนะครับ แล้วมี waveguide นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสุดยอดของลำโพง JBL เลยทีเดียวนะครับ รวมทั้งตัว center ท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับ นี่คืออยู่ในชุดที่เรียกได้เลยว่าครบถ้วนกระบวนการในแบบระบบ home theater รุ่นกลางนะครับ ยังมีรุ่น 510 รุ่นเล็กด้วยนะครับ ซึ่งท่านมาเลือกได้นะครับ ตัว 710 นี้ ก็จะเป็นรุ่นที่เริ่มต้นได้ดีนะครับ พูดได้เลยว่าครบถ้วนกระบวนความในการเล่นระบบ home theater อย่างครบถ้วนในแบบของ JBL คือได้เสียงแบบ JBL เพราะว่าตัว Receiver ก็ JBL ลำโพงก็ JBL ทั้งชุดนะครับท่านผู้ชมเนี่ยพามาให้เห็นกัน เดี๋ยวเราจะลองไปดูอีกชุดหนึ่งนะครับ ซึ่งออกมาในแนวเดียวกันแต่ว่าตัว Receiver นั้นเป็นรุ่นที่ใหญ่ขึ้น นั่นก็คือ MA 7100 HP ครับ นี่ก็คือ ภายในโชว์รูมซึ่งเขานำชุด MA Series พร้อมด้วยตัว ลำโพง Stage 2 นะครับ มาจัดเข้าเซตกัน เราลองไปดูนะครับ เนี่ยหน้าปัดก็มีทั้งขาวทั้งดำอย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าปัดสีขาวนะครับ ก็คือตัวรุ่น MA 7100 HP นะครับ ตัวนี้ก็เป็น receiver ของ JBL โอ้แค่ตาก็น่ารักเนอะ คือทุกอย่างก็อัพในเรื่องของคุณภาพเสียงแล้วก็กำลังขับเนี่ยสูงมากขึ้นกว่าตัวรุ่น 710 นะครับ รีโมทก็สวยงามสั่งการได้นะครับ ใช้งานในรูปแบบของ Receiver Dolby Atmos โดยทั่วๆไปนะครับ รายละเอียดต่างๆ สามารถศึกษาได้จาก ทางมหาจักร Development นะครับ วันนี้มีโชว์แล้วก็มีให้เห็นแล้วนะครับ แล้วก็ตัว Subwoofer ตัวนี้เราสลับมาเป็นรุ่นที่เป็นตู้ไม้โอ๊กหน้าดำนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าเป็นลำโพง Enable Atmos ก็คือเป็นลำโพงที่สามารถยิงเสียงขึ้นเพดานนะครับ ตามองศาที่กำหนดจาก Dolby นะครับ ให้เราได้ใช้งานโดยที่ไม่ต้องเจาะฝ้าเพดาน ในการที่เราจะได้ยินเสียงรอบทิศแบบ 3 มิตินะครับของ Dolby เรามาทิ้งท้ายกันนะครับว่าชุด system ต่างๆ ซึ่งเป็น JBL MA and Stage 2 Series นั้นมีเซตไหนบ้างนะครับ ก็คือเขาจะตั้งชื่อชุดไปตามสีของ Receiver แล้วก็ลำโพงนะครับ ซึ่งเป็นสีขาวกับสีดำให้เลือกนะครับ เรามาดูนะครับ เอาชุดเล็กก่อนนะฮะก็คือ Classic Latte นะครับ Classic Latte นี้ก็จะเป็นสีขาวนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็สังเกตว่าตัว Receiver จะเป็นรุ่นเล็กก็คือ MA 510 นะครับ พร้อมลำโพงครบนะครับ ทั้งคู่หน้า Subwoofer Surround แล้วก็ตัว Center นะครับ อันนี้ก็จะชุดละ 129,000 นะครับ แล้วก็มาที่ Classic Espresso นะครับ ในเซตเดียวกันแต่ต่างสีนะฮะ ก็ราคาเหมือนกันนะฮะ 129,000 ครบทั้งเซตเลยนะครับ อันนี้เป็น Receiver JBL ที่มีสีดำนะครับ รวมทั้งลำโพง Surround ลำโพง Center ลำโพงหน้านะครับ Subwoofer ครบเซตนะครับ ทีนี้เรามาดูชุดต่อไปนะครับ ก็คือตัวชุด 710 นะครับ Atmos Classic Latte ชุดนี้จะประกอบด้วย Receiver รุ่น MA 710 แล้วก็ตามมาด้วย ลำโพง Stage Series นะครับ ครบนะ แล้วก็มีลำโพงที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเป็น Stage 240H นี่ก็คือเพื่อใช้กับระบบ Dolby Atmos นะครับ ตัวนี้ราคาก็จะอยู่ที่ 169,000 นะครับ ถ้าเราพลิกไปอีกด้านหนึ่งของแคตตาล็อกนะครับ ก็จะเห็นว่าจะเป็น MA 710 Series เหมือนกัน แต่จะใช้ชื่อว่า Atmos Classic Espresso นะครับ มีเหมือนกันหมดนะครับ แต่เป็นสีดำแล้วราคาก็เท่ากัน 169,000 บาทนะครับ ทีนี้ไปดูอีกชุดหนึ่งนะครับจาก 710 ซึ่งเป็นรุ่นกลางนะครับ เราก็จะไปดูอีกรุ่นหนึ่งก็คือตัวรุ่น 7100 HP นะครับดูในชุดลาเต้ก่อนนะครับ ก็คือชุดสีขาวนะครับ ก็จะเป็น receiver รุ่นกลางนะครับ รุ่นรองท็อปนะครับ ก็คือ 7100 HP พร้อมด้วยลำโพงครบในกระบวนการของ Atmos ชุดนี้จะอยู่ที่ 199,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเราพลิกไปอีกด้านหนึ่งในเซตนี้นะครับ ก็จะเป็นสีดำที่เรียกว่า Premium Espresso คอกาแฟนี่ฟังแล้วอยากดื่มกาแฟไปด้วย ดูหนังไปด้วยจากชุดนี้เลยนะ Premium Espresso นี้ก็จะประกอบด้วย 7100 HP เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ราคาก็เป็นราคาเดียวกัน 199,000 บาทนะครับ ทีนี้เรามาดูชุดใหญ่สุดนะครับนะฮะชุดใหญ่สุดนี่ก็คือตัว 910 นะฮะดูจากชุดลาเต้ก่อนนะครับ Atmos Premium Latte ประกอบด้วย Receiver รุ่นใหญ่สุดก็คือ MA 9100 HP พร้อมด้วยลำโพงในซีรีส์ทั้งเซตนะครับ จะเป็นรุ่นที่สูงขึ้นมาอีกนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 219,000 ครบทั้งเซตนะฮะ จากชุดลาเต้ตรงนี้นะราคาเดียวกันนะครับ ก็มาเป็นเอสเปรสโซ่ก็เป็นสีดำนะครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ชัดว่าแบ่งไว้ได้ดีมากนะครับ Atmos Premium Espresso ตัวนี้ราคา 219,000 บาทนะครับ ครบทั้งเซตเลยนะครับท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่ามหาจักรจัดไว้ลงตัวมากๆนะครับ ท่านผู้ชมครับทั้งลาเต้นะฮะทั้งเอสเปรสโซ่นะครับก็แบ่งออกไปแล้วเนี่ยก็จะได้ถึง 8 ชุดด้วยกันนะครับที่ท่านสามารถเลือกได้ตามความพอใจ ถ้าแบ่งแยกตามสีก็คือกลุ่มของเอสเปรสโซ่แล้วก็กลุ่มของลาเต้ซึ่งสีขาวนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเท่มากเลยในการตั้งชื่อ แต่ว่าถ้าแยกเป็นเซตเนี่ยมันก็จะมีแค่ 4 เซตเท่านั้น แต่ว่าพอแยกเป็นสีแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็น 8 ชุดขึ้นมา ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ชอบชุดตั้งแต่เริ่มต้นกลางจนไปถึงใหญ่นะครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับ เพราะว่า ก็ขึ้นอยู่กับห้องของท่านและความต้องการของท่านนะครับโชว์รูมมหาจักร Development นะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่จะเข้ามาฟัง system เหล่านี้นะครับทางเอสเปรสโซ่และก็ลาเต้นะครับซึ่งเป็น system ที่ครั้งแรก JBL เนี่ยนะครับออกลำโพงรุ่น Stage 2 มาพร้อมกับ Receiver ของเขาเองนะครับท่านจะได้ไม่ต้องไป match กับยี่ห้ออื่นอีกแล้ว เพราะว่า JBL มีมาให้ครบ เหมือนยกโรงภาพยนตร์มาในบ้านดูหนังฟังเพลงได้อย่างมีความสุขเลยนะครับท่านผู้ชมสามารถโทรนัดก่อนล่วงหน้าก็ได้ว่าอยากจะฟังชุดไหนนะครับ หรือต้องการรายละเอียดต่างๆ ก็ขึ้นตามนี้เลยนะครับ ที่มหาจักร Development นะครับ อย่าลืมนะครับไปพบกับ system ชุดใหม่ของ JBL ซึ่ง ออกวางตลาดเป็นครั้งแรกในปีนี้ครับท่านผู้ชมครับ